I gave you my heart.
กลับมาอีกครั้งกับเกม กับ Five Nights แล้ว Phantom Rose Scarlet กันอีกครั้งนะครับ บอกเลยว่ารอบที่แล้วตัดแบบ ตัดแบบตัดหนักจริงๆอะ เอาล่ะ เรามา dissolve card กันดีกว่า เพราะการ์ด over limit แล้ว ตอนนี้ผมก็รู้แล้วแหละว่าปัญหาที่มันมีลมทั้งที่ผมไม่ได้เปิดพัดลมคืออะไร ก็คือตอนที่ผมขยับโทรศัพท์นั่นเอง ปึ๊บ อย่างงี้ โอเค ขยับ แค่นี้แหละ ผมว่ามันจะไม่มีลมจากพัดลมนะ เพราะว่าตอนนี้ ผมเปิดพัดลมอ่อนๆอยู่ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา เอาจริงๆ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะ จะไม่ได้ทำช่องเลยด้วยซ้ำ <laughs> อัดไว้ก่อนล่วงหน้า เป็นคนอย่างนี้แหละ โอ้ย แหลก แหลก ทำไมมันแหลกอย่างนี้ เอาล่ะ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ผมปิดให้คุณภาพมันต่ำลง เพราะว่าจะได้ มันจะได้ อ่า ไม่แหลก ดีกว่า อ่า อย่างอื่นนะเนาะ ดีกว่าแหลกอีก อืม อันนี้ Blood Spark เนาะ เพิ่ม Bloodlust ก็กับ อ่า นี่ไง Bloodlust Status จะโจมตีคู่แข่ง อันนี้ก็ Bleeding ไม่รู้รอบที่แล้วผมได้อธิบายไปยัง ก็คือ Bleeding เนี่ยมันจะ ถ้าเรามี หนึ่ง Bleeding มันจะลด เอช พี เรา สอง ตอน End Phase ถ้าเรามี สี่ Bleeding มันก็จะลบ แปด เอช พี เราก็เหมือนคูณสองนั่นแหละ หารสองสิ ประมาณนั้น อ่ะ ทอนอาร์เมอร์อย่างเยอะเลย โอเค อันนี้ Energy Strike Attack by เก้า ก็คือต้องดูจากไอ้ตรงตรงกลางเนาะ เฟส ก็กลายเป็น สิบเอ็ด แล้ว ฮ่าฮ่า ยังไงก็แกก็แพ้ยันดีนั่นแหละกัน จริงด้วย สิบเอ็ด Victory โอ้โห Assassinate เยอะไปเปล่า ใช่ไหม เรามี Assassinate เยอะอยู่ อ่า เอ้ยเดี๋ยวต้องกว่าหาวตอนนี้เลย โอ้โห เยอะไปไหนนี่ ได้เวลาใส่ Thorn Armors แล้วก็เอาเฟียไปให้มัน ใส่ Thorn Armors Thorn Armor ได้แค่นี้เหรอ หืม ทำไมอ่ะ อ๋อ นี่ไง เพิ่งสังเกต ค่อนข้างแหลกแล้วแหละ เพิ่ม Thorn Armor ถึงแกจะใส่เฟียเยอะ แต่ถ้าบัฟแกมีน้อย มันก็ไม่มีค่าอยู่ดีนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยน้องบ้าระวังลิขสิทธิ์เด้อ
เฮ้ยเพื่อนลิกลิกลิกลิขสิทธิ์
Even with a comma away Nurse Fairy Fina อ่า เป็นพยาบาล Fairy ที่ชื่อว่าฟีน่า Fairy ตัวน้อยเรียกชื่อคุณ ระหว่างที่บินอยู่ในอาการแพนิค ฟีน่าอยาก escape อยากหนีด้วยแต่ว่าคุณส่ายหัว แล้วคุณก็ เหตุถ้ายังคุณยังออกไม่ได้ คุณจะมีทาง ทางเลือกก็คือ อ่า ออก ออกจากฟีน่าหรือว่าช่วยฟีน่าหนี ช่วยแล้วกัน ฟีน่า คุณ อ๋อ คุณให้ อ่า รูบี้ให้ฟีน่าเพื่อที่จะ ปกป้องเธอจากแฟนทอม ฮะ รูบี้มันทำอะไรได้อีกอะ ใน gratitude โอเค ฝ่าย Google Translate โอเค โอเค ก็ได้ก็ได้ gratitude แปลว่าความกตัญญูกตเวทีนะครับ ฟีน่า ฮิลเรา won't
รักษาบาดแผลโว้ย
desperate desperate เหรอ
ถึงแม้จะมีของเล็กน้อยนิดหน่อยโว้ยเพื่อน
โอเค ผม แทบไม่มีคำที่ผมรู้จักเลย recover ห้า เอาเป็นว่าย่อๆประมาณ Raise and face powerful clown phantom เอาล่ะ เวร่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมเคยเล่นแต่แล้วมันก็ดูน่ารำคาญมากเลยนะตัวเนี้ย น่ารำคาญไปไหนเนี่ย มันจะคล้ายๆกับไอ Zero Eward แต่ว่าอันนี้มันแล้ว Zero Eward เนี่ยมันจะถ้าถูกโจมตีมันจะหายไปเลย แต่นี้มันจะลดหนึ่งเวลาโดนโจมตี ดังนั้น turn หน้าแกก็ตี ฉันก็ตีแกได้ นี่ไง แล้วไงอ่ะ ปุ้ม เอือก ถ้าเป็นการ์ดสองใบแรกบน field สินะ จากนั้นก็อันนี้ Quick Draw ชักฟิงอันนี้เป็นนักมายากลหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย <laughs> จะว่าไปผมสงสัยมานานแล้วนะ ไอ้ตรงที่มันคล้ายๆกับหนาม Thorn Armor เนี่ย มันอยู่ทุกที่เลยอะ ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ที่รู้มันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างอะ I don't understand your question.
Okay, let me give you another question. ไม่ใช่ละ
I don't understand the question.
Okay, let me give you another question.
เอาล่ะ Thorn Barrier ปุ่ม หลังจากนั้นก็มีอะไรอีกไหม นี่นี่ Rose Token เออ ลืมใช้ Rose Token เลย Mana Potion โอเค then อ่ะ เอาไป Thorns Armor ปุ๊บ Thorns Armor โอ้ shit man เอือตีไป เราโดน Venom เนาะ We are Venom ไม่ใช่ละ ลดสี่ เอช พี อืม เอาอีกแล้วเหรอ แต่ว่ายังไงแกก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี แต่ว่าอันนี้มันได้น้อยกว่าตอนที่มันเริ่มต้นนะ สอง Body Shield ตูมตูมอย่างตูมตูมอันนี้ก็ refresh บวกปั๊บ ใช่ไหม แล้วก็อะไร barrier เนี่ยแหละ Excite increase exciting barrier new card unlocked เป็นการ์ดทองเลเวลเก้าอ่าฮะอันนี้ก็เป็น hard hardened hardened ก็คือ Gen สี่ hardened status ลด income ก็คือลด R I ค่าการโจมตีในของ status โอ้ ดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ลด duration ก็คือลดอ่า status หนึ่งก็คือลด status อันนี้หรือว่าลด debuff status มันไม่ได้บอกว่า off this status แต่มันบอก off status เอาละได้เวลาไปเอา challenge Femme Fatale Defeat Vera เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเหรออ๋อไม่ใช่เก๋กดผิด เมื่อกี้มันปุ่มมันอยู่ใกล้กัน Lantern อ่าเอาไปด้วย Lantern Lantern เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นอะไร โอเค รอบนี้อย่าลืม แต่ที่รู้เอาเบลดออกไปก่อน แล้วก็ใช้ Rose Token อันนี้ใช้ได้ยัง ใช้ได้แล้วเหรอ Enjoy your five long night เปียโนแล้วก็จับเปียโนหรือว่านอนข้างในเปียโน นั่นเปียโนหรือเปล่า อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วฉันใช้ผิดเวลากันหรือ ไม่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 นะเพื่อน นับ Gamble Gam Gambling Feeling โอ้โหนี่อีเวนต์อู้อีเวนต์เดียวกันนะได้ได้เกือบเท่ากันอยู่ Defeat Crown Random Pandora เออเดี๋ยวนะ นึกถึงจอมโจรคิดเลยอะไม่ได้ดูนานละจอมโจรคิดมีแพนโดล่าอยู่ตรงนี้ที่แกหาอยู่นะจะใช่ไหมเนี่ยแต่ที่รู้เกมแรกๆ เอาล่ะ Vampiric Fang ฟันแวมไพร์ <laughs> โอ้โห ฟัน ลิ้นแวมไพร์ได้ไหมเนี่ย Recover สี่ เอช พี เมื่อคู่แข่งลด เอช พี คู่แข่งลดโดยการ์ดการ์ดโจมตีโดยการโจมตี ไม่ใช่การโจมตี การโจมตี เออ เบลอ เออ นี่ไง แล้วมันก็ใส่ fear มาให้เรา Hardness ไปเลย Hardness จุบหลังจากนั้นก็เพิ่ม buff ตีเพิ่ม buff Keen Break เอา เอา bleeding เหรอ โอเค เดี๋ยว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 นะ อ๋อ incoming attack ไม่ใช่อย่างอื่น อันนี้แค่ลดมันจะคล้ายๆกับ Body Shield นะ แต่ไม่ใช่ ปูม โอ้โห ตายแล้ว โอ้ นี่ไง Zero Alert Refresh Life Duration ก็คือเพิ่ม buff status หนึ่ง แล้วก็ อ่า increase exciting barrier จากการ์ด จาก อ่า position ของการ์ดนี้ ก็คือ ได้ต่ำสุดก็คือหนึ่ง แล้วก็สูงสุดก็คือสี่ อ่า ไปที่นี่ก่อนดีกว่านะ ฉันอยากได้ของทองนะ อ่า shit แต่ illusions ก็ดีนะ illusions อ่าฮะ heal หลังจากนั้นก็เอาอันนี้ไปไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยอยากได้ เอานี่ออก ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ออก ก็ไปหาเมดมอนสตาร์ที่เมื่อกี้เรา ว้าว เจอกันอีกแล้วนะเนี่ย ตึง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 ดึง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  เดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่า ไอเพลงเนี่ย มัน อ่า มันติดลิขไหม เพราะว่ามันเป็นเพลงรีมิกซ์ไง ไม่รู้จะติดลิขไหม ผมไม่ได้หมายถึงลิข อ่า ลิขนั้นนะ เพราะลิขนั้นจะโดนลิขแน่นอน เฮ้ย ไฟเป็นไร ว่าแต่กระพริบอยู่ได้ เออ เอาไป Illusion เออ เพิ่มไป เอ๊ะบอยของทอง End Guard แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันไม่ได้อ่านการ์ดแบบนี้เหรอ End Guard โอเค สงสัย คลิปนี้จะต้องให้เพื่อนผม ไม่ใช่สิ ตัวผมนั่นแหละ ตัวผมในอีกร่างหนึ่ง ไปทำงานเยอะหน่อย ลำบาก <laughs> ลำบากเพื่อนนะ ก็ตัวผมนั่นแหละ เอาล่ะ Scramble หรืออันนี้ Provoke โอเค ผมก็ไม่รู้จักคำนี้เหมือนกัน God damn it man เอาล่ะคำนี้แปลว่า ยั่วยุนะ Scramble ก็คือ สลับ field กับคู่แข่ง ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่สลับ field แต่มันคือให้ field ของคู่แข่ง อยู่สองอันหลังสุด แล้ว field ของเราว่างอยู่สองอันหลังหน้า แล้วก็อันนี้ synthesis synthesis โอเค อันนี้แปลว่าสังเคราะห์ อ่า ลบ ลด barrier ใช่ไหม ลด barrier เพื่อที่จะ recover เอช พี ของเรา แล้วก็ Gen หก barrier หลังจากนั้น นึกถึง Guardian เลยอะ ไม่ใช่เลย Guardian เลยช่างมัน ตัวนั้นอะโล่เยอะมาก ผมเคยเล่นแล้วแบบ โอ้โห น่ากลัว อ่า มา ตอนอัดคลิปก็ไม่เห่าเนาะ ตอนมาอัดคลิปเนี่ย เฮ้ย You ignorant dog dude อันนี้ก็ Fortify level เก้า Gen สิบสอง Barrier Blood Plum ก็ Bleeding นั่นแหละ Good luck and we'll see you again soon. Boom เอามาดิ ไม่กลัว อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว illusion เดี๋ยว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 ก่อนนะ Wait a minute dude Why dude How โอเค เอื้อ เออ เอา fear ไป เอา fear ไป เอา fear ไปซะแกน่ะ ของที่สมควรนั่นแหละ fear นั่นแหละ อ่าฮะ อัมพาต paralysis ลด buff status ของเราหนึ่ง แล้วก็ลด เอช พี ตาม status ที่มี status ที่มี ก็คล้ายๆกับไอ้ bleeding แต่ว่ามันจะไม่คูณสอง มันจะตามอันนี้เฉยๆ เอาล่ะ ใช้นี้แล้วก็เฮลโต ปูม ปึ๊บ ปูม เอื้อ paralysis อือ ฉันมีของมาให้นายนะ Vampiric Doll เอ๊ หรือว่าฉันไม่ดีกว่า ฉันให้คุณเธอตอนหลังดีกว่า Shock and Fear ไปเลยนะ มันเป็น challenge หนึ่ง <laughs> ในเกมนี้เนี่ย เออ ให้ไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไป เอาไป เอาไปได้เลย Burn out ลบ duration ของ buff ของคู่แข่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่ม อ๋อ คล้ายๆกับไอ้นั้น คล้ายๆกับ refresh แตกต่างกันตรงที่ refresh มันจะแบบเพิ่มของเรา นี่ไง Fantasy Fantasy นี่เป็นตัวสาย Escape ถ้าหมดอันนี้ปุ๊บ มันจะ มันจะชอบเล่นไออันเนี้ย มันชอบเอา sensitive ใส่ตัวเอง เมื่อโดนตีแล้วมันจะแบบ อ่า นั่นแหละ มันก็จะค่อยๆลด buff ตัวเองลง น่ากลัวอยู่นะ แต่มันจะยิ่งน่ากลัวกว่าถ้าเป็นชาร์ลอต เพราะชาร์ลอตถ้ามันจบ ถ้ามันแบบหมดอันเนี้ย นี่ไงมันเพิ่มมาแล้ว โอเค เดนมัน ถ้ามันเพิ่มมา ถ้ามันลด มันจนเหลือศูนย์ ไม่สิ ไม่ใช่แบบนั้น ถ้า status หายไปจากช่องของมัน แม้แต่ว่าเราจะขโมยมา มันจะมีไอ้ time steal อยู่ ก็คือขโมย buff อีกฝ่ายมา แล้วก็ให้ debuff อีกฝ่ายไป ของเราอีกฝ่ายไป นั่นแหละ เขาบอกว่า disappear ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า เหลือศูนย์ ดังนั้น ตัวนั้นน่ากลัวกว่าไอ้นี่ แต่ยังไงคุณเธอก็จะแพ้แล้วแหละ ฮ่าฮ่า ชนะใสๆ โอ้ ได้มาอีกเลย เอ๊ะ มา ได้มาอีกแล้ว ไม่ใช่อีกเลย เอาล่ะ จุดสี่ เพราะผมชอบเลขสี่ Treasure found Amber Ring ลด debuff อีกฝ่าย อย่าไปใช้กับไอชาร์ลอตเลย โอเค Guardian ฉันพูดถึงนายอยู่เมื่อกี้ นี่ไง การ์ดโหดมัน Attack อ่าแปด Attack แปด แต่ว่าจะบวก Barrier ไปด้วยครึ่งหนึ่งที่เรามี ของมันนะนะ สมมุติว่ามันมี ถ้ามันมีสอง มันก็จะบวกหนึ่ง Attack ไปด้วย น่ากลัวนะเนี่ย ฉันว่าแกน่ากลัวไปไหม แต่ไม่ต้องห่วง เพราะฉันมีนี่ อันนี้จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีไอ้ Grapple Sword อันหนึ่งที่ผมใช้แล้วมันแบบ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะ cooldown หลังจากโจมตีแล้วมัน cooldown หลุด แล้วมันแบบโอกาสมันมารัวๆเลยอะ เออ ตีแค่แปดนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เวลาตอนตีมันทำไม ทำไมมันไม่มีอันนี้ ทำไมมันไม่มีดาบ เฮ้ That's kind of weird dude Kinda weird That's kinda sad ไม่ใช่ละ เอาล่ะ เอาอันนี้ไปใส่ปุ๊บปุ๊บ โอ้โห กันเดะเลย โอ้โห ฮิวจนมันจะเต็มแล้วนะ จนมันเต็มแล้วนะ อู้หูโอ้โห สตาร์ทงั้นเหรอ คิดว่าฉันจะกลัวเหรอ ฮะ ไอ้นี่น่ากลัวกว่าอีก แต่มันจะสตาร์ทแค่ damage มันนะดิ เออเออกำลังจะบอกอยู่เลยว่าพอดีแต่ไม่ใช่ อ่า เพิ่มอันนี้ไปด้วย ปุ๊บ ใส่ barrier เสร็จปุ๊บก็ตีมันไปเพื่อเพิ่ม buff ตัวเอง เอื้อ ทำไมมันแหลก อย่าหลุดนะ เออ ไม่หลุด โอเค ในตอนนี้ผมก็ไปละ อยากให้มันดู อยากดูเนื้อเรื่องไวๆอ่ะ แต่มันไม่ได้ไง เฮ้ย เดี๋ยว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 ฉันกดผิด ฉันกดผิด ฉันกดผิด ฉันกดผิดเพื่อน That's wrong เอาเอาละเอาโมงละ พอพอมุกนี้ อันนี้คือ injury injury status ปูม โดนตีได้ injury โห ตานี้คงอีกยาวนาน เอาล่ะ ฉันขอใช้ Scramble สักหน่อยนะ เอาล่ะ ผมคิดว่าผมจะตัดตานี้ไปเลยแล้วกัน ให้มันเร็วไปเลย โอเค เริ่มเลย โอ้ man, that's pretty scary dude. โอเค and ปึ๊บไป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  ตู้ยังชีตู้นี้กว่าดีแต่ตัวนี้โอ้ยนั่นนะวันโอเคมาอือปูม Phantom Blade โอ้ นี่ไงการ์ดทองที่ฉันต้องการ แต่ฉันยังไม่ได้ตอนนี้ นี่ได้นะพีช เอาไปเลย เอา Blood Dagger แล้วก็เข้าไปตรงนี้ โอ้ Fatal Assault เรา เดี๋ยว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 เราตีแรงจัง เมื่อกี้เราตีไปขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค Dead Man สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ